ท่านผู้ชมครับถึงเวลาคู่เอกค่ำคืนนี้แล้ว มุมแดงนักมวยไทยวัย 25 ปี จากจังหวัดอุตรธานี ศักดาเดนเกอร์รัตชัย และมุมน้ำเงินประมาจารย์กังฟูจากกวางโจว
ทางดังแล้วครับยกแรกคู่เอกคืนนี้เริ่มคึกคักทันทีฝ่ายมวยไทยเดินอยากแลกเลยครับกังฟูยังนิ่งรับแล้วโต้โอ้โหเข้าลำตัวแรงครับเดินต่อไม่หยุดศอกขวาตามด้วยเตะก้านคอเข้าเต็มๆล้มลงไปแล้ว
เหลือ 1 นาทีสำหรับการพักยกครับ ยก 2กำลังจะเริ่มขึ้นนักมวยไทยมุมแดงดูพร้อมมากสายตาไม่ละไป
เข้ารอบที่2แล้วครับนี่คือจังหวะที่มวยไทยเริ่มบุกครับ
โอ้ยขวาตัดลำตัวเข้าเต็มเต็มเสียงกลอง ดังลั่นเลยครับคิดแล้วเข้าใส่2ทีติดเจ็บครับปรมาจารย์กังฟูถอย
ไทยแดงกำลังเดินเข้าหาปรมาจารย์กังฟูชุดดำตั้งการรับไว้โอ้โหจังหวะสลับกันเร็วมากครับซ้ายลำตัวเข้าเต็มๆโอ้โห
ครับหลอกขวาแล้ว
หายใจลึกๆนะเว้ยจังหวะเหมือนเดิมจะซ้ายขวาแล้วเตะครับ ครู่น้ำน้ำจิบระบวนฟังทรง เย็นบางเชนโซใจตาได้ครับลุกเลย
เข้าสู่ยก3เวลายังเหลือนักมวยไทยเดินบี้ต่อเนื่องครับ
หมัดซ้ายขวาเขาเต็มๆโอ้โหลูดเขาตามมาอีก
เตะก้านคอโดนเต็มๆล้มแล้วครับน็อกเอาท์